สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาพามาชมต้นไม้มงคลอีกแล้วใช่ไหม นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย บางคนบอกว่ามันคุ้นๆเพิ่นว่า <laughs> ดูใบของเขาท่านผู้ชม นี่คือต้นเดหลี โอ้ ช่วงนี้ต้นดอกเดหลีกำลังพากัน แข่งกันออกดอก เห็นไหมนี่ ใบดอกของเขานี่ก้านดอกของเขาสวย บางคนบอกว่านี่คือดอกหน้างัวใช่ไหมคุณตาวิถีไทย บางพื้นที่ เรียกดอกเดหลีนี่ว่าดอกหน้างัว แม่นบอกคุณตาวิถีไทยแม่นทีแรกคุณตาวิถีไทยก็บอกว่านี่คือดอกหน้าวัวแต่พอเข้าไปเบิ่งอยู่ใน เว็บไซต์ใน Google ในที่มีคนเขียนไว้นะ นี่คือเดหลี แล้วเดหลีนี่มีอยู่สองประเภทสองชนิดด้วยกัน คือเดหลีธรรมดา และเดหลีด่าง ด่างก็คือสิเป็นใบสีขาวสลับสีเขียวนะเป็นใบด่างๆซึ่งคุณตาวิถีไทยก็ได้รีวิวแล้วเนาะเดหลีด่างมื้อนี้เอามาแบบเดหลีพื้นๆธรรมดา คือเดหลีทั่วไปแต่ความงาม ความมีคุณค่าของเขานั้นบ่ได้ลดน้อยลงเลยได้นะ เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่า มีราคามีคุณสมบัติครบถ้วนบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของ ความเป็นมงคลก็ดีเนาะ ต้นเดหลีปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นเพิ่นว่าเพราะเป็นต้นไม้สวยงาม เป็นไม้ประดับสวยงามได้เห็นบ่ นี่งาม สวย น่ารักเห็นบ่กำลังแข่งกัน ออกดอก ทีนี้เมื่อ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้ประดับสวยงามปลูกใส่กระถางไว้นะตั้งโชว์ไว้ในหน้าบ้านดอกไม้สวยสวยงามๆนี่ ตั้งโชว์ไว้หน้าบ้านหน้าเรือน ร้านค้า โรงแรมบ้านพักโฮมสเตย์สปาบ้านสวนรีสอร์ทนะ ปลูกต้นเดหลีอันนี้เอาไว้ในกระถางงามๆโชว์ เวลาแขกไผไปมา ลูกค้ามาใช้บริการมาซื้อตำบักหุ่งเนาะมา ถามหาอุปกรณ์สินค้าต่างๆมีดอกเดหลีอันนี้ปลูกไว้ในกระถางนะ ลูกค้าก็เห็นแล้วก็รู้สึกชื่นใจ โอ้มาพักอยู่บ้านพักโฮมสเตย์หลังนี้ ของคุ้มนี้เจ้านี้มีแต่ต้นไม้งามๆมีแต่ต้นไม้สวยๆโดยเฉพาะเดหลีกำลังสะพรั่งออกดอกสะพรั่งสวยงาม เฮ็ดให้คนที่เห็น เฮ็ดให้คนที่ได้พบได้เห็นรู้สึกสดชื่นมีแหงหูมีแหงตา นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ก็จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนออกบ่ว่าสิเป็นเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในนะต้นก้ามปู หรือว่าจะเป็นต้น นี้ อ้อมเพชรตัวนี้นะ หรือจะเป็นต้น วาสนาเลื้อยหรือจะเป็นเจ้าบอนสีฮกหลง หรือจะเป็นหอไอถุงเงินถุงทองนะหรือจะเป็นต้นนั้นเล็บคุดด่าง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศทั้งสิ้นโดยเฉพาะเดหลีที่กำลังออกดอกอยู่นี้ด้วยนะ นอกจากนั้นคุณครูที่อยู่ในโรงเรียน เอาต้นเดหลีอันนี้ไปบูรณาการกับการเรียนการสอน เอาละนักเรียนเช้านี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นเดหลีที่กำลังออกดอกสะพรั่ง นักเรียนมักขนาดวิชานี่เนาะ เพราะมันใช้จินตนาการ ใช้กล้ามมัดเนื้อเล็กในการที่จะ ตวัดปลายภูกันตวัดปลายดินสอนะ ในกระเป๋านะบ่ได้มีอย่างดอกส่วนใหญ่ก็สิมีพวกสีเทียนสีเมจิกสีพวกสีต่างๆเนาะเพื่อที่สิเอามาเรียนในเวลาชั่วโมงพฤกษศาสตร์นี่แหละชั่วโมงศิลปะนี่แหละ ครูก็สิพาวาดพาเขียนพาระบายสีเนาะ คักเด็กน้อย ชั่วโมงหนึ่งบ่พอเพิ่นว่าเวลาออดขึ้น ติ้งติ้งนี่อ้าวหมดเวลาแล้วหรือครับคุณครู ผมยังไม่เสร็จเลยครับเพิ่นว่าระบายเพลินเนี่ยระบายสีเพลิน <laughs> ครูต่อให้อีก5 นาทีนะ ใครที่ยังไม่ได้ระบายสีก็เอาให้เสร็จมา คุณครูหรือชั่วโมงอื่นๆสามารถที่จะเอามาบูรณาการกับการเรียนการสอนวิชาอื่นได้ไหมได้นะ วิทยาศาสตร์เบื้องต้นเรามารู้จักต้นดอกเดหลีกันเถอะเห็นไหม องค์ประกอบมีอะไรบ้างมีดอกมีเกสรมีใบ มีลำต้นมีรากเห็นไหม เรียนสนุกสนานได้ความรู้ ไปถึงรั้วมหาลัย นิสิตนักศึกษา อาจารย์ก็บอกว่าเอาพวกเธอไปหามาสิ แท้จริงแล้วต้นเดหลีนี่เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนของทวีปไหน มีกี่ชนิดมีกี่ประเภท ที่รู้ๆนี่มีสองประเภทคือเดหลีธรรมดา และเดหลีด่าง และต้นเดหลีนี้น่ะมีชื่อเรียกอย่างอื่นอีกไหมที่คุณตาวิถีไทยพูดว่า นี่คือดอกหน้าวัว อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ หลายคนก็เรียกทับซับ หน้าวัวมีกี่ประเภทล่ะอันนั้นก็ต้องเจาะลึกเข้าไปแยกออกไปอีกแต่ ให้พวกเธอไปหามาแค่เดหลี มีกี่ชนิดมีกี่ชนิดมีกี่สีมีสีอื่นอีกไหมเห็นไหม มีกี่พันนะ ระดับมหาลัยเนี่ยมันต้องวิเคราะห์วิจัยสืบค้นข้อมูลค้นคว้าเอามาเปรียบเทียบ เดหลีตัวนี้เป็นแบบนี้เดหลีตัวนี้เป็นแบบนี้เดหลีประเทศนี้เป็นแบบนี้เดหลีประเทศนี้เป็นแบบนี้เอามาเรียง เป็นข้อมูลลำดับเหตุการณ์ ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้อง นะ จะได้คะแนนตามเนื้อหาอาจารย์ว่าปฏิทุไปสืบค้นเอามาจากไสก็ได้ห้องสมุด จาก YouTube จาก Facebook Page เว็บไซต์ Line TikTok ไปหาข้อมูลมา แต่อย่าลืมอาจารย์ว่าต้องมีมารยาทในเรื่องของการเอาข้อมูลเข้ามา จากเว็บไซต์ไหนจาก Google ไหนจากปราชญ์ชาวบ้านจากหนังสือเล่มไหนต้องอ้างอิงต้องบอกว่าเอามาจากเล่มนี้ ท่านผู้รู้ท่านนี้ปราชญ์ท่านนี้เว็บไซต์ YouTube Facebook ตัวนี้นะ อันนี้เป็นมารยาทของการที่จะเอาข้อมูลเข้ามาเพื่อมาอ้างอิงมาเปรียบเทียบไทเฮาเสร็จแล้วพวกเธอโหลดข้อมูลลงไปใน YouTube Facebook Line TikTok นะเพจเว็บไซต์ ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นดอกเดหลีก็แค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์และมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะ หาข้อมูลต้นเดหลีนี้ได้ถ้าใครอยากได้ทักแชทเข้ามาพวกเธอขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้เศรษฐกิจอีกต้นหนึ่งได้นะสามารถขายได้เห็นบอกเวลาที่เราโพสต์เวลาที่เรา ค้นหาใน Google นี่มันจะมีตัวเงินอยู่ข้างล่างนะคือว่าเป็นการขายทางออนไลน์ ราคาเท่านี้บาทเดหลี ต้นขนาด1 ฟุต เท่านี้ พร้อมกระถางนะส่ง หรือว่ารับเงินปลายทางเห็นบอก เป็นเงินเป็นทอง เป็นต้นไม้เศรษฐกิจบ่แม่นเกลียวกราดเดินทางไป ตามถนนหนทางเลยสิเห็นเหมือนต้นวัชพืชทั่วไปบ่มีนะ ต้องเฉพาะเจาะจงต้องไปค้นไปหามาเท่านั้น ถึงจะมีปลูก บ่ขอก็ต้องไปซื้อมานะ และยังไม่พอ หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย เพื่อนผมนี่ เพิ่นสิขึ้นเฮือนใหม่ได๋ จักสิเอาโตใด เอาอยากได้ต้นไม้ แนะนำแหน่ สิเอาต้นไม้หยังไปเป็นของฝากในโอกาสขึ้นเฮือนใหม่เพิ่น คุณตาวิถีไทยก็ว่าต้นเดหลีนี่ก็สวยอยู่นะ เป็นมงคลนักแล เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึก ของในโอกาสขึ้นบ้านใหม่คล้ายวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์กับเหมาะสมว่า หรือเอาในโอกาสที่เพิ่นย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ หรือเกษียณอายุราชการเนาะ เอาให้เพิ่น ก็สิดีใจหุ่มๆ จักหน่อยละ ว่าเถาะไป หลังจากที่ผูกข้อต่อแขนแล้ว ก็มีต้นไม้มงคลมอบแถมตื้มเข้าไป โย ยิ้มหุ่มๆ แล้วได้เนาะ หรือขอบใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นเดหลีที่กำลังออกดอกสะพรั่งมาฝากยาย ยายก็กำลังคิดคอนเทนต์อยู่ จะเอาอะไรนะ ทำเป็นคอนเทนต์ลงยูทูบเช้านี้ ก็มีเดหลีที่กำลังออกดอกนี่แหละ ก็น่าจะใช้ได้ มันว่าขอบน้ำใจพวกเธอจริงๆ คุณยายยูทูบเบอร์นะ <laughs> หลานๆ เอาต้นเดหลีมาฝาก ยายละพัดมักปลูกต้นมงต้นไม้มงคล และก็เป็นคุณยายยูทูบเบอร์พร้อมนะ เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ เดหลี ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม